ผมขายรถไปแล้วนะพี่กรีน
เออกูเห็นละ
เรียบร้อย
มีคนขี่ออกไป
น้ำตาจะไหล
นี่ รถที่รักรถที่แต่ง
หมดหนี้ เปล่า ภาระหมดแล้วสักที
อ๋อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแต่เป็นทนายมอเตอร์ไซค์มันต้องไปบ่อยอยู่ รถพวกนั้นอะ
ผมก็เลยไว้ก่อนดีกว่าเราไปฮาร์ลี่ดีกว่าพี่ชาย
เออเหี้ยเก็บตังค์ไว้อนาคตเหี้ยไปต่อมอเตอร์ไซค์มันขาดไม่ได้หรอก
ปลดหนี้ปลดสินก่อน
เออ
มีตรงมีตังก็ปลดนงปลดหนี้ปลดโซ่ปลดสินไว้ก่อน
เออ
เฮียเป็นหนี้คืออะไรวะน้อง
อี
เยดอ
แล้วเรื่องจริงด้วย
เป็นหนี้มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนปอดหนี้นะอยู่ดีหาหนี้เข้าตัวกู <laughs> ไอ้สัตว์
อยากจะเป็นหนี้แล้วไอ้เฮียเลิกเติมเกมละไอ้สัตว์
เออ
พอก่อน
ไอ้เหี้ย
ผมเหลือบ้านเหลือรถเนี่ยแค่เนี้ยพอแล้วชีวิตไม่เอาอะไรละ
เออ เอ้ยเอาต่อเอาต่อเดี๋ยวพอหมดเดี๋ยวมันก็มีต่อเชื่อพี่เดี๋ยว เหี้ยเรามันโลกขวนขวายอยู่แล้วน้อง
นี่คือคำพูดของคนที่บอกผมว่าไอ้เหี้ยคันก่อนกูเกือบตายว่างั้นอะ
<laughs>
พอนี่หมดปุ๊บหาใหม่ทันที
เออธรรมดา
พี่กู
ที่เดียว
ธรรมดาน้องมันต้องหาเรื่องเติมใจตัวเองหน่อยวะเฮียคนเรา เฮ้ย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 เอาเฮีย
คนเรามีฝันนะพี่
เออ อยู่ไหนวะ
มาผมนอนอยู่บนหลังคามีใครเห็นปะฝั่งนั้นอะ
ไม่เห็น เพราะไม่ได้ดู
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
นี่หวานเจี๊ยบเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหลังคาปิด <coughs> พี่กำลังขึ้นไอ้นี่ให้
กาเหรอวะเป็นเพราะกาเหรอวะ
หลังคาบ้านอู่เดี๋ยวขึ้นหลังคาบ้านอู่ให้
ยิงไม่ตายอ่ะ สามตัว แล้วก็มีที่เหลืออยู่โซนอื่นอ่ะไม่ตรงไหนอ่ะ
พร้อมแล้วจ้า
พี่กำลังขึ้นหลังคาพี่นะ เดี๋ยวดูให้ดูให้
ไปหาของแล้วไม่มีเกาะ
เออฟาร์มเลยฟาร์มเลยมุมพี่ฟรีอยู่ละ
เดียวตาย
เดี๋ยวดูซิ อ๋อนี่
ก็ไม่ให้
ล้มหนึ่งหลังบ้านนี้
คอม
โอ้ช็อตนี้ยิงเฮี้ยอยู่ คานดูกูอยู่ เฮ้ย
มันด้วยกันสามตัวเลยนะมันด้วยกันเลยนะสามตัวระวังนะ
ในบ้านเหรอพี่
ว่าอยู่เสียงย่าใครวะ
นอนใกล้อ่ะ
เออแม่งนอนเนียนอยู่ไอ้เฮีย กูก็เฮ้ยไปทีหนึ่งไง อยู่หลังบ้านสามชั้นตัวน็อกอะอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ชุบยังนะ ไอ้กำแพงนอกมาวิ่งเข้ามาชุบ เหลือหนึ่ง
สองตัวสองตัวเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วกูเด็กก่อน ลงปะ สวยบี
มาครับ
เหลือประตูที่มัน
สวยครับ
โอ้ย
อ้าว สวยครับ
ไอ้เหี้ยกด report ก่อน Report นะพี่กินผม report พี่แล้วนะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ให้ยาผมเลยวะเกม
ไม่เคยได้ยินเหรอ
กับน้อง
จริงนะ
รักหลอก
กับน้องกับนุ่ง
อืมรักหลอกจึงหยอกเล่นน้อง
น็อกสองเลยกูทีนี้
<laughs> เฮ้ยมึงน้องหนึ่งน้องสองที่ไหน
ตามเลยตามเลยเอาชิปไปรีเอาชิปไปรี เอาชิปไปรีเลย
<laughs> โอ้โห
<laughs>
ไม่เป็นไรครับผมเล่นน็อกสองก็ได้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมให้พี่กินวิ่งมาชุบผมครับ
เด็กเมเลียนบาทสวัสดีครับอะไรมึงน้องหนึ่งไอ้เพม
ไม่เทศหาย
<coughs>
น้องสองตอนไหนน้อง กูปิดไมค์เหรอ
เปล่าพี่ได้ยินอยู่
อ๋อ โอเค
กูปิดจอไปแล้วเหรอวะไม่มีเสียงแล้ว
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียแต่
มีคูณหกนะพี่
เอาแต่มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
มันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะ
ไอ
ตอนเนี้ยที่มันแบบมันหายไปเลยอ่ะ
เออ
อยู่
<laughs>
อ๋อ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  โอเคโอเค
คุยกับคนดูอยู่
ไอ้เหี้ย
คันว่ะ คุณแพ้กูมาแล้ววะ
ฝนตกปะช่วงเนี้ยอากาศมันชื้นๆอย่างงี้ปะ
ตกพายุเลยแหละ
เออ
อยากได้แท้M4เก็บมาเผื่อหน่อยนะ
โอเคจ้า
เนี่ยผมฟาร์มมา แทบจะทุกวันเหี้ยมันยังไม่มี first aid ให้ผมเลย ไอ้เหี้ยมันลืม drop ปะวะ สูงเงียบจัด จอเงียบจัดอ่ะผมว่ามันเหมือนมันจบ งานแล้วเลยวะ
เป็นมาไงทำไมถึงพี่บีมาเล่นด้วยอ่ะ
แต่ตอนที่เรากำลังเคลียร์มันยังยิงมันอยู่เลยนะ
เออ โอ้ยแต่ปกติไอบีมันตี้เดียวกับพวกผมอยู่แล้วมันเล่นได้ตลอดไอบีมถ้ามันไม่มีแข่งมันก็มา ติดแข่งไงคนไม่มีเวลาก็แบบนี้แหละ
มีครับผมมีเวลาตลอดอะ
เจอปะบี
เวลาเล่นเกมอะ
<laughs> เวลาเล่นเกม
ไม่เห็นพี่ไม่เจอเลยผม
ไปบี
<laughs> อะไร
อะ คิดเหรอ เอ้า
เอ้า
ตายเลยเหรอ
บอดปะ
ไม่รู้อะพี่เจอที่ไหนอะ
ไม่รู้
ข้างนอก
ไอบอยไทม์สี่เอาอยู่ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้
อันนี้นี่ฝีดขึ้นฝีดขึ้น
เอา เฮ้ยเฮ้ย
ที่จอ ด่านฟ้าเลย โอ้ยเหี้ยละหนึ่ง
เฮ้ยกรุงเทพก็ตกกรุงเทพก็ตกบ้านผมอะ4-5 วันติดแล้วฝนอะ
เออเหมือนกันบ้านกูแม่งท่วมแบบน้ำท่วมซอยอ่ะไอ้เหี้ย what the fuck
น้ำท่วมซอย
เออ
ผักบุ้งโหลงเหลง
น้ำท่วมซอยผักบุ้งหลงเหลง
ไอ้คนนะเนี่ย
เหี้ย
มันไม่ยอมออกด้วยไอ้บี ของแน่นจีเลยคนแน่นอน
โอ้ยอะไรวะน่ะไม่มีหมวกแต่ก็ยิงไม่โดนหัว ผมยิงมันโคตรเจ็บเลยอยู่ตึกเนี้ยมันหัวสีแดงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยสิวขึ้นว่ะเจ็บว่ะ
ผมต้องไป ฟาร์มหายาว่ะ
โอ้
นี่บีบีบีศพนี้บี
สิวขึ้นสิวขึ้น
ไกลไกลพี่กับผมไกลสุดแล้ว <laughs> พี่กับผมนี่คนละฝั่งเลยอะ
เออเดี๋ยวกูไปบอยท้ายสี่ด้วยไหม
เออ
เฮ้ยผมได้ร่มว่ะเดี๋ยวผมกางเข้าตึกมาเลยชาร์จปะ
เออไปเดไปเดไปเด
โอ้โห
ถ้ามึงจะกางร่มเข้าอ่ะได้
เหี้ย Mission Impossible
เออเดี๋ยวรอไอ้เฮียบีโดดร่มมาแล้วนะครับรอให้
ตึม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 
เหยื่อของก็จะแต่ต้นได้หรือเปล่า
โอ้กูวิ่งแบบโล่งจัดมันไม่เห็นกูเลยดูดิบีกูฆ่ามันนี่แล้วเนี่ย
มันเหลือน้อยหรือเปล่าไม่รู้ดิพี่มันยิงยิงให้หายอะโอเคผมได้ไปแล้วก้อนหนึ่ง
ไอ้บอยเอาท้ายสี่ไว้นะเพื่อน
พอ
เอาเก็บไว้ก่อน
โอเค
เอ้ยซ้ายมือผมก็มีว่ะ ทางยาร์ด เฮ้ยยังอยู่ชั้นสามพี่มันถามอยู่
เดี๋ยวเก็บกระสุนเขียวไว้กัน
อยู่ชั้นนี้เลย ยิงหน้าต่างอยู่
ยังเดี๋ยวให้ลอยกินขับมาก่อนแต่จริงๆผมเคยขับแล้วเซียเวสอะ
เออ กูรออยู่
แต่ผมเดี๋ยวผมรอเจิมรถมาอีกทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ขับดีไหมพี่
โอ้มาก
มันเคยมาขับรถผมก่อนในกินอะ
โอ้ติดใจเลยไอ้เหี้ยดอกนั้นอะ
เอาพี่บอยขับเหมือนกันเหรอพี่
พี่ C43
บอย 443
ว้าว
ไอบีมาแล้วไอ้บอย
รถพี่จะขายทิ้งอยู่แล้วเนี่ย6-7 ปีแล้วเนี่ย
เจอป่ะบี
ชั้นสามล่าสุดพี่ ยังอยู่ในตึกแน่นอน
ไอเฟรมา
แต่ผมไม่รู้ชั้นไหนตอนนี้แต่อยู่ในตึกแน่นอนล่าสุดอะเพราะผมยิงก่อนขึ้นลม ผมอยู่ดาดฟ้านะผมโฮไม่ให้มันขึ้นมานะ
ระวังลูกซองนะเว้ย
น่าจะห้องซ้ายมือพี่นะ ห้องซ้ายมือพี่ล่าสุดนะที่ผมเจอห้องซ้ายมือ
เออ ขวาเจ็บเหลือหนึ่ง เดี๋ยวคาลงเดี๋ยวคาลง อ่ะโอเคเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค ยังเหลือตัวเดียว
วันนี้โดนแบนไม่โดนแล้วครับถูกมี partner แล้วดิ มันไม่มีทางโดนแล้วครับ ใครจะแกล้งผม report ผมก็ไม่มีทางโดนแล้ว
ยา ยังเลยยายังไม่ได้กินเลย <coughs> เฮียครบ24 ชั่วโมงละ เริ่มคันละเฮียเสียงกูเริ่มไปละ
แล้วทำไง
เฮ้ยมันกลางร่มว่ะไอ้เหี้ยยาร์ดอะ
เอ้ย ตรงไหนวะที่มันยิงไงบี
ก็กินเยอะ
นู่นอ่ะพี่ยาร์ดไกลๆนู่นเลยอ่ะมันกลางร่มแล้ว
ยาร์ดเลยเหรอ
ใช่มันกลางร่มแล้ว
เข้าเมืองดีกว่าทั้งนั้นนะเอ้ยเข้าวงเลย
ใช่เข้าวงเรือพี่
ไปดูโพชิกิดีกว่า
โซยุกิน่าจะไกลไปนะพี่ผมว่าโซนนี้แหละคนน่าเริ่มเข้าวงกันหมดแล้ว ซ้ายร้านก็มี
พี่บอยขับรุ่นเดียวกับจอห์น ใช่ก็ก่อนพี่จอร์จจะซื้อเขายังถามผมอยู่เลย
ใช่
เขาถามผมเป็นปีอะ เฮ้ยมันยิงกันอยู่เลย
เออกำลังไปเพื่อน
ตี3กับ28นะ
เอาไปร้องกันแล้วแต่ ให้น้องวิ่งไปก็แล้วแต่
<laughs> มาลูกไหนจงไหนจุยนะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
ขึ้นลมบอกว่าวะเช็คก่อน
28ตาย 23น็อกอยู่
โอ้ยเต็มลำเลยอ่ะ ตีหน้ารออยู่กลางวงเป็นคลิปป่ารอเราอยู่
ขี้ป่า
อีป่า
ไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บสิวไอ้เหี้ยสิวขึ้น อยู่ไหนวะบอย
สามตัว
ไม่รู้อ่ะ
หมายถึงว่าในเมืองมึงมีเหรอตอนเนี้ย
อยู่ในกลางเมืองอ่ะกลางเมืองอ่ะ
หมายถึงว่ามีใช่ไหมในเมืองมึงตอนเนี้ย
ใช่ก็มันเพิ่งยิงกันตายไปเลยเมื่อกี้
โอเค โอ้เหี้ย ไอ้บอยมึงรอเพื่อน เดี๋ยวกูเป็นเป้าล่อให้ เฮ้ย เจ็บแล้วกำแพงขวา เหลือหนึ่งเลยเหลือหนึ่งเลย ไม่กล้าพีแล้ว เออระเบิดไปนะ
รอบอยู่
กูรอเพื่ออะไรวะ
<laughs>
กู stealth มันตั้งนานไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่ขับมา
<laughs>
ตายหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
นะ
มีที่ซ่อมก่อนนะครับ
ทำเสียงไงนะไอ้เอาทำเสียงไงนะ
เลย
ซ่อมอะไรพี่จะซ่อมอะไร
เฮ้ยคูณแปดคูณแปด
เออซ่อมก่อสามก่อสามซ่อมไปหน่อย
แปด
เฮ้ย
ซ่อมไงวะพี่
มีเสียงปืนอยู่กลางวง
แล้วให้กูซ่อมเองปะ
อ่ะพี่เอาไปเลยพี่เอาไปซ่อมเองเลยอะ
โอเคโอเค
ประมาณนี้
น่ารักที่สุด
ไม่สิ
นั่นแหละพี่กลางผมนั่นแหละอยู่
<laughs>
แถวนั้นแหละ
ที่นึง อยู่ที่นึงกันแหละ
ต่อไปเฟรมอ่ะเก็บไว้น้อง
Let's go
มันมีปืนเคาะปืนอื่นมาไว้เฮีย โอ้เฮียไม่เล่นละปืนเคาะนี่เล่นดีดีกว่า
หนึ่งน็อก ไม่รู้ที่ไหนแต่หนึ่งน็อก
ไปเฟรม
น็อกอ้าวโดนสวน อ้าวโดนสวนอีกหนึ่งอ้าว เทกันยับ แต่ไม่มีเสียงเนตเลย
หมด
หมดแล้ว ได้ยินเสียงทนายชึบชึบชึบอยู่ขวามือ
เหมาะ
บ้านแฝดบ้านแฝดบ้านสองมีคนบ้านสองมีคนนะบ้านสองมีคนนะ มาเนี่ยมาเนี่ยมาสี่มีคนนะ อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาบ้านอยู่บนหลังคาบ้าน
เฮ้ย ไอ้บีในบ้าน น็อก
บายบาย
หลังคาบ้านเจ็บหนึ่งโดนลงไปโดนลงไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
ราคาว่าโดดมาหากู
จะไปช้าจะไปช้าเจ็บนะเจ็บนะจะไปช้าเจ็บนะ เจ็บแค่สองตัวพี่เจ็บสอง เจ็บสองเจ็บสองอยู่บ้านข้างๆบ้านเล็ก หลังมาสี่พี่บอยสองตัว เจ็บคู่เลือด 75
ชิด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 
ไอเฟรมเคมาไอเฟรม
กำลังมา
เฟรมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขับดีๆดิ
พี่รอเล่นตายพี่รอเล่นตายเลยผมเล่นขวาให้
<laughs>
ต่อเล่นซ้ายอยู่
น้อยนึง
สวยเหลือตัวนึง
เหลือหนึ่งพี่บอยเหลือหนึ่งหลังบ้านพี่เลยเหลือหนึ่ง
สวยพี่ เออ
เคไม
อาริกาโต
ไอ้ใครมีที่ซ่อมเกาะปะไม่ต้องกูมี
ผมมี
เอา
เอ้า
เจอพอดี
ตัดทำไมเนี่ย
เจอพอดีไง
เหี้ยคือเหี้ยอะไรวะ
จังหวะพูดเห็นเกาะสามก่อนไง ยังไม่เห็นที่ซ่อม
เหี้ย ไม่ต้องกู
แต่มันยิงแกมชาวบ้านอยู่นะผมว่าคนบวกกันหน้าเป็นมาร์คสี่ผมว่า
เหี้ยคนเลย
เฮ้ยนี่มันคือหน้าผมไม่มัน
ไปดีป่ะ
นี่มามีคนนอนอยู่น้อยมาผมเนี่ย
กำลังไป
ไม่ได้น็อกนี่ว่านอนอยู่ ผมจะน็อก
เฮ้ยบีทำไมเลือดมันไปเอ้า
โอ้ยยังแม่งคมยี่อะไรไม่รู้
ไม่ได้ชุดละ
ไหวพี่
มาสี่ผมเลย
ชุดละชุด
สองตัว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฟรมชุบเฟรม
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้พี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เสื้อเขียว
ชุบเฟรม
ระวัง
อยู่เสื้อเขียว
ชุบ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 เฟรมชุบเฟรมชุบ
นะพี่ ไอ้เขียวอะมึนแต่มันมีตัวนั่งวัดอยู่ไม่ใส่ชุดอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เฮียไม่น็อกวะน่ะ
เฮ้ย
แข็งใจไว้พี่แข็งใจไว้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 
แกไม่ไหนที่มันตีผมทีแรกอะ
เสื้อแดงเสื้อแดง
ล้มแล้วล้มแล้วแสดงล้มแล้ว
มีตัวเขียวด้วยมีตัวเขียวด้วย
อยู่ด้วยกันปะ
เสื้อเขียวข้างล่างพี่กิน
อยู่ด้วยกันเลยพี่อยู่ด้วยกันเลยตอนแรกอยู่คู่กันเลย
น่าจะอยู่หลังหินนี้ว่ะเนี่ย
เหมือนมันวิ่งเข้าบ้านแล้วป่าวะเสื้อเขียวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังไม่เห็นใคร
เข้าบ้านแล้วพี่เขียวอ่ะผมเห็น
หรือว่าไอสัตว์ยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนเนี่ยอยู่ใต้
ใครอะ
เฮ้ย
ตีนกูใต้
มา
กูเห็นแล้ว
ตีนกู
ข้างล่างเราดิ
เขียวเขียวเขียว เจ็บเจ็บ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเขียวยัดแม่
เหี้ยไอ้จู่เขาคมเหี้ยอะไรไม่รู้
<laughs> เสื้อเขียวใช่ไหมเสื้อเขียวแล้ว
นั่งตีในสัตว์
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
ยิงน้องกู
<laughs>
เสื้อเขียว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขียว
เฮ้ยบ้านตีกันบ้านตีกันบ้านตีกัน
<laughs>
ติดใจหรือว่าติดใจ บ้านผมก็มีนะเอาไหนเอา
บ้านนู้นบ้าน
ไอ้เหี้ยแม่งโป๊ก
ไหนเอาไหน
นู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
เลย
เออ
บ้านนู้น
เอาบ้านหลุมหรือบ้านเอบีเอาบ้านหลุมหรือบ้านบี
บ้านนู้นคือบ้านไหนวะหลุมเหรอ
เนี่ยบ้าน
ได้ หลุมได้หลุมได้ไปเดี๋ยว
โอเคบ้านหลุมนะโอเค
บ้านนี้เลี้ยงก่อนบ้านนี้เลี้ยงก่อน นายเช็คยอดก่อน ที่มันส้มไก่แล้วปะ
ทีมเลย
เฮ้ยบ้านใหญ่เฟรมเห็นปะซ้ายมือเราเพื่อน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เลยน้องชั้นหนึ่ง
ผมกับพี่บอยรออยู่
นี่นะผมนี่
เออเห็นละ
ผมกับพี่บอยรออยู่เหยียบระเบียงชั้นสองอยู่ตัวนึง
พี่เห็นยิงเลยพี่
เจ็บ
รอบตัวหนึ่ง
ล้ม ล้ม
สวย
เฮ้ยชั้นสองเดี๋ยวเข้าไปข้างในเจ็บมากพี่
หลังบ้านหลังบ้านชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองเดี๋ยวเข้าไปในแล้วเจ็บมากเลย ต่อ ต่อไหน โอ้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 
ในบ้านเหรอพี่
ต่อชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ไฟไล่ให้อยู่ไฟไล่ให้อยู่
โอเค
ตาย โดนไฟโดนไฟโดนไฟ
<laughs>
เนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเลยกูไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยบนหลังคาบ้านหลุม นี่
ไป
ล้ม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 
โอ้ย
เฮ้ย
ล้ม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 หุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์
คอม รถ ไอ้นี่ขา
เวอร์
เฮีย ไปดิไปดิไปดิน้องบนดาดฟ้าเลยต้องการเป็นเขาที่พาไป
อ้อมมันมาครับ
ทุกสิ่งที่ฝันกันเอาไว้จบแล้วไม่เหลือสักอย่าง
มันขึ้นมาทำไมมันขึ้นมาทำไมอ่ะมันนี่เพื่อนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีเพื่อนนี่มันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
ที่ว่าเอาไว้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยกระโดดลงมาเฮ้ย
เฮ้ยบีเฮีย
กระโดดมายิงหัวกูเลยเหรอ พี่ระวังนะมันไม่เข้าตะโขบด้วย
ล้ม
ไม่เป็นไรผมตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่รู้เขากระโดดลงมาเลยไอ้เหี้ยไม่เข้าตะโขบด้วยสัตว์หมด
โอ้โห เอาตายปะน่ะตายดิ
หมดเลยหมดเลยพี่หมดทีมแล้วหมดทีมแล้ว
เออ เฮ้ยชุบได้นี่ชุบได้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 แป๊บนึง
เย้ย
ไปชุบก่อน
ไปชุบหาดนี้ดีกว่านะน่าชุบอะไปชุบมา
ชุบไหนอะ
เออเออ
สี่ดีกว่า
ไปชุบ mark สี่ดีกว่าข้างบนแม่งชุบกันอยู่เลยนะ
มาสี่มันวงสี่ไม่เจ็บได้อยู่ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดโนตะโขบลงมาเอเคเข้าหัวหัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยตัวสองกระเด็นต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ยไอ้บนเขานิตี้กันนะมึงมาแจมได้นะฝั่งเนี้ยเพื่อน
นี่เดี๋ยวบ้านนี้ต้องเข้าวงนั่นเนี่ยบ้านนี้มันต้องเข้าลายหลังปะ
เออเออ อุ้ยมันยิงกันเดือดจัดเลย
โหแม่งมีแต่มือสไนทั้งนั้นเลยว่ะ เฮียเสียงขาเฮ้ยของดีพี่
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยไอบี
มันเป็นการเติมเซตน้อยพี่
มึงขับมาชุบดิอย่างเงี้ย
ขับไปไม่
อะไรอ่ะ
มีชีวิตแน่นอน <laughs> โลกขนาดนั้น
โอเคไปละไปละ
ชุบหรืออ้อมไม่อ้อมมาพี่บ้านนี้บ้านมาหนึ่งบ้านมาสี่
เออเออเออไปเฮ้ยมึงมันอ้อมมาเส้นนี้นะที่หนึ่งกูนะ
บ้านมาสี่กำลังจะไปหาพี่นะนี่ลายเขียวลายเขียว
ว่า ศพนี้มีคนแปะนะพี่
โอเคโอเค
ลายเขียวผมนะลายเขียวผมนะกำลังจะไปหาพี่
อะไรนะเฟรม
ศพนี้มีคนแปะนะพี่
ยิงหมดแล้ว
โอ้
ไปมาหน้าเราเฟรม
ใช่ใช่มันวนไปตีรถจิ๊บอะ
เอ้ยมันขึ้นเขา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 มันอ้อมแบบไอ้เหี้ยอ้อมเหมือนแข่งอ่ะ
ยิงยางมั่งเลยพี่ยิงยางมั่งเลย
กูแล้วขับไปกูแล้วขับไป
มันขับเนิบอยู่นะมันขับเนิบอยู่น่ะ ตัวเดียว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  ขับคนเดียว ชุดสีดำ
จะอ้อมเหมือนแข่งเลยครับ
นั่นไงอยู่หน้าจอพี่กินเลยอยู่ข้างบนหน่อย มาสี่เมื่อกี้ มันพยายามจะไปอย่างงี้พี่ โอ้ยาวยาวยาวจัด
แล้วมันดับเครื่อง
เฮ้ยผมไปเก็บศพตัวเองได้ปะวะ
มันดักแน่เลยพี่
โล่งเหรอ
แต่มีแค่ตัวเดียวอ่ะแต่มีแค่ตัวเดียวอ่ะพี่กินมาแล้วอ่ะ
กูถึงแล้วนะ
เออกินมา
หาพี่มีรถจิ๊บอ่ะรถจิ๊บอยู่ไหนมันอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเนี่ย
ยังไงรถจิ๊บเอ้ยคันนี้เหรอวะ
เฮ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้แล้วกูหลังต้นไม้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 นี่ต้นไม้นี่
เฮ้ยยังไงหลังต้นไม้หลังต้นไม้
ต้นไหนอะโอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่หนึ่ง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 
ไปได้ไปได้ไปได้ เรียบร้อยไฟก็จีจี
<laughs>
ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าไฟเป็นไอ้หนุ่ม ขออนุญาตมีไฟให้กูไหมโอ้โหมีไฟให้ด้วยแม่น่ารักที่สุด
ถึงเวลาแล้ววะ
ยังไม่มีใครบ้านเราใช่ไหมอย่าเข้าบ้านเรานะ
สายบนตีกันเว้ย ไม่มีไม่มีมึงลงบ้านนี้ได้เลย
ไม่มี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 
บ้านนั้นอ่ะผมจะไปเก็บศพตัวเองอ่ะ
ถึงเวลาละพี่กำลังจะไปเก็บของดีบี
เออ
เฮ้ยพี่จะไปอัปเกรดเหรอ
เอออัปเกรดหน่อย วงกำลังบีบตอนนี้ไม่มีคนอยู่ละ
DBS ป่ะพี่รอพี่อยู่อ่ะ
เฮ้ย อย่างน้อยเอาเกาะมาวะ
<laughs>
เกาะหมวกก็ยังดี
อุ้ย ตรงนี้มีสมองตรงนี้มีสมองอ่ะตรงนี้เฮียอะไรมาไม่ติด
เฮ้ยเฮียห้องน้ำมีคนกูตายแน่ๆ
โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ห้องน้ำไอ้บี
เฮ้ย
ไม่รู้ผมไม่มีปืน
เฮ้ย
มาผมไม่กินมาผมมีรถจอดอยู่มีคนอยู่หลังต้นไม้พี่กิน
เฮ้ย เออกูยิงอยู่บี
ต้นไม้นี้น่าจะล็อกพี่อยู่
ห้านัดแล้วกูยิงไม่โดน
ไอ้ตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยไม่โดน
ไม่จุกอยู่ บ้านบนหัวพี่บอยก็มีคน
เฮ้ยโดนแล้ว
เฮียแล้วพี่บอยสามตัวพี่บอยมาสองวิ่งใส่มาสองไอ้มาสี่มาสี่ วิ่งใส่เต็มเลย สวยพี่ อีกในอีกหนึ่งสองตัว สวยพี่หมดยังหน้ายังผมเห็นอีกผมเยอะผมเห็นอีกสองตัวพี่บอยเล็งพี่อยู่เจ็บหนึ่ง
ยัง สวยมันใครยิงวะน่ะ
ผมยิงมันอยู่ยิงอยู่เจ็บสองพี่ จะน็อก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  น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
สองเม็ดพี่กินมันจะน็อกมันจะน็อกพี่
หมดพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
หลัง
ไม่พี่หมดแล้วพี่บอ
โอเคโอเค
มาก
รถอะหลังรถอะ
ยเหลือแค่บนหัวเหลือแค่บนหัว ผมหาข้อผมนะพี่ รถมันใช้ได้อยู่นะพี่ถ้าพี่รถ พี่พังแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่นอกวงหลังเราได้ไงวะไอ้ตรงที่พี่กินยิง ตัวปลาไฟอ่ะ
<laughs> ตายแล้วตายแล้วพี่ตายหมดแล้ว
บนเขาสูงก็มีนะ
ไม่หลังหมายถึงว่าหลังที่พี่กินวิ่งผ่านมามีคนนะ ไอ้ตรงที่พี่จอดรถกันอ่ะเนี่ยเส้นเขียวอ่ะมีคนยิงสเปรย์โฟด้วย
มาร์คสามเหมือนจะมีตี้หนึ่งนะพี่
โอเค
สาม ดูเรื่อง
ไอ้บ้านเชี่ยนี่มีคนปะวะไอ้บีมาร์คสี่เนี่ย
บ้านไหนพี่ มันมีนะพี่มีนะมีคนยิงนะ
มาร์คสี่เนี่ย
ในบ้านเหรอพี่กิน
เนินเนิน อุ้ย shit save save save
พี่กินโดนหลังยิงพี่กินโดนหลังยิงใช่ปะ
ไม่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 โดนหน้าโดนหน้าโดนหน้าโดนนี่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 ไกลไกล
แล้วซ้ายใครยิงอะไรตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่วะเนี่ย
ตามมาพี่
ไม่รู้อันนี้พี่ save พี่ save
เฮ้ย
อยู่เนินไกลอยู่เนินไกล
บนป้อมเห็ดตัวหนึ่งบนป้อมเห็ดมีบนป้อมเห็ดมี
ไอเฟรมเพื่อนมันน็อกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ mark ให้
โอเคครับ
ข้างใต้ตีนมึงอะ มึงโผล่ไปมึงน่าจะเห็นมันเลย
มุมไม่ค่อยจะดีเลยว่ะ มุมก็จะยอดแย่อะ
ชิบหายแล้วต้นไม้ที่จะยิงกู
เห็น smoke ปะเฟรมน่ะ
ก็ได้
smoke น่ะ
เห็นพี่
ผมกำลังหาทางมุมช่วยอยู่พี่หามุมช่วยอยู่เห็นต้นไม้
มีคนน็อก
มักส้ม
เห็นต้นไม้
เฮ้ยเฟรมระวังขวายิงกันน้องนี่มีคนอยู่ติ๊กหนึ่งกู
ต้นไม้น้อยต้นไม้จะน้อยต้นไม้จะคันหนึ่งคันหนึ่ง
น็
สวยเฟรม
สวยพี่
อก ป้อมเห็ดตัวหนึ่งป้อมเห็ดมีป้อมเห็ดมี
เฮ้ยมีคนนอนอยู่มาผมใช่ใช่นะ แรก หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ป้อมเห็ดอะนะ
หลังสมมติตัวหนึ่งพี่กิน
สวยสวยสวย
หันหน้าหันหน้า
มันอยู่มาสี่อ่ะไม่ใช่ป้อมผิดอ่ะ
เออเออ
มาตี้เดียวกันปะ
ไม่ตีเดียวกันพี่
สโมก
นี่ไงวิ่งขึ้นสมองละ
หรือว่ามันโดดลงมานอนตรงนั้นวะ
ไอ้พี่รถขับมาหลังกูกินไอ้ปี
หลังเนินนี้หลังเนินนี้หลังเนินนี้
ได้
หน้ากูเลย
เฮ้ยเรากลับเอ้ยวิ่งเฟรม
รอช่วยอยู่
จอดกิน
หูขาดไม่เดียว
เข้าบ้านแล้ว
หน้าบีตรงมาร์คบี
เฮีย
โอเครอพี่ติดเขียวติดต้นไม้
มันโดนวง
สามหนึ่ง
ไอ้เฟรมเหมือนมันน็อกโซนแล้วนะ
มันต้องออก
ระเบิดพี่บอยระเบิดละ
หม
ไป
ไปพี่
ด
เหลือแค่3ตัวเหลือแค่3ตัวข้างบนหัวปะ
เออใช่ใช่อยู่เนินนี้ตัวหนึ่ง เนี่ยตามเสียงปืนตามเสียงปืนเลย
เห็นแล้วพี่
รู้ดัง
สองตัว
น็อกหนึ่ง
หลังเนินหลังเนินหลังเนินหนึ่ง
ครับ แต่นำขึ้นไปโคตรเต่าอ่ะวิ่งโคตรเต่าอ่ะวิ่งขึ้นเขาอ่ะ
หลังเนินนี้หลังเนินนี้
กูกำลังอ้อมหลังมันโอ้โหหมดโอ้โหหมดหมด
เหลือเนินนั้นตัวท้ายแล้วเฟรม
ชุบอยู่ถ้าชุบติดแค่2ตัวท้าย เฮ้ย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งหลังควันเหลือหนึ่งเลย
ตาย
ยังเหลือตัวนึง
นี่อันนี้ซ้ำมันอยู่ขวาอยู่ขวาพันอยู่ขวาพัน
สวยน้อง
โอเค perfect ครับเฮียสไนยิงโคตรยากเลยไหมไอ้สัตว์
เอาเรื่องคูณหก ดาคารี่เขากูยิงคูณหกก่อนดาคารี่จะดังอีกกูจะบอกให้
เย็นเหรอ
ไม่อยากจะพูดถามไปกินดู
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่เคยเจอ M4 คูณ8ที่บอยไง
เออ
ไอ้วันนี้มันไม่ทันแล้วหรอ
เหี้ยเด็กวันซืนพวกมึงอะแชท
<laughs>
เหี้ยไม่รู้จักกูซะแล้ว
เออ